สวัสดีครับผมชื่อนายวชิรเวชบางใบ ชื่อเล่นชื่อต้นตาลครับ จบมาจากโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์วิทยา จังหวัดอุดรธานีครับ รหัสนิสิต 591023222 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการครับ ทีนี้ผมมาหาพี่เบสมาขอให้พี่เบสรับผมเป็นน้องรหัสครับ อีสานดีกันนะ โพดโพดเนี่ย บอกเลยวะ ให้กูว่าวเลยเหรอ บอกเลยวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวชิรเวชบางใบ ชื่อเล่นชื่อต้นตาลจบมาจากอุดรไอ้จบมาจากอุดรพิชัยรักษ์วิทยา จังหวัดอุดรธานีครับ รหัสนิสิต590 591เดี๋ยว เอามาอีกบ่ครับ เก็บข้อได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมซื้อนายวชิรเวชบางใบ ซื้อเหรียญซื้อนายต้นตาล เอ็นนี้ว่าต้นตาลครับ อันเดียวกันเหรอครับ รหัสนิสิต 591023222 มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการครับ มื้อนี้ ผมมาหาไอเบน มาขอไอเบน รับผมเป็นน้องรหัสครับ รับผมเข้าสายได้นะครับ
หอมแก้มบอสเลยหอมแก้ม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 
โยม อาตมาจะบวชเป็นพระแล้ว อาตมาหอมแก้มสีกาไม่ได้